สัปดาห์นี้ครับในช่วงโปรช็อปของเรานะครับ จะมาทำการรีวิวเล็กๆแล้วกันนะสำหรับคนที่มักจะอุดหนุนลูกกอล์ฟที่อยู่ในสนามก็คือลูกถุงหรือลูกตกน้ำนั่นเอง บางคนเลือกตามยี่ห้อตามรุ่นตัวเองใช้ แต่บางครั้งมักจะได้ของที่คุณภาพไม่ดีนัก เพราะว่าอย่างที่บอกครับลูกตกน้ำมีอะไรการันตีได้ การันตีอย่างหนึ่งแน่ๆคือตกน้ำนานกับตกน้ำสั้นแล้วกันพูดอย่างนี้ แช่น้ำนานเนี่ยลูกก็จะออกจะเหลืองๆหน่อย ถ้าในมือผมด้านขวาผมไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นแค่ไหนนะ อันนี้ลูกสีเหลืองนิดนึงเห็นไหมฮะ ผิวเทียบกันรุ่นเดียวกันเลย อันนี้จะขาวกว่านิดนึง ทั้งคู่เป็นลูกตกน้ำทั้งคู่นะ แต่ว่าเหลืองๆเนี่ยผมคิดว่าน่าอยู่ในน้ำมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะ ลองดูกันครับว่าลูกสภาพแบบนี้เนี่ยจะมีผลต่อเกมการเล่นของคุณมากแค่ไหนครับ นี่ครับ เราเริ่มตีลูกที่มีผิวขาวกว่าหรือว่าอาศัยในน้ำมาสั้นกว่านะครับ ลูกนี้ก่อนเลยกับ driver shot แรก พุ่งออกไปค่อนข้างโอเคมาถึง trajectory นะ แต่ว่าระยะผมไม่แน่ใจลองไปดูก่อน แต่ว่าอีกครั้งหนึ่งครับ นี่คือลูกผิวเหลืองกว่า เหมือนเป็นคนเอเชียมากกว่านิดนะ ผิวเหลืองกว่า อาศัยอยู่ในน้ำมาสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะ ช็อตแรกเช่นกันกับ driver อันเดิมที่เดิมเลยอืมอันนี้ค่อนข้างโด่งกว่าลูกเมื่อกี้นิดหน่อย ผมตีโดนเหมือนกันเลยนะ ความรู้สึกในการตีโดนลูกก็คือ impact ที่เดียวกัน แต่ว่า trajectory หรือว่ามุมเหินน่ะไม่เหมือนกัน แต่ผมยังมองว่าลูกที่สองลูกสีเหลืองเนี่ย มันน่าจะสั้นกว่านิดนึงจากมุมนี้นะครับ ไปดูกันแน่นอนครับลูกที่อยู่ใกล้ผมมากที่สุดนะก็คือลูกที่สองลูกที่สองคือลูกที่ผมตีลูกสีเหลืองๆหรือว่าลูกที่อยู่ในน้ำมานานแล้วนะครับ อย่างที่บอกเลยพุ่งออกมาลอยดูดีกว่านะ แต่ว่าตกอยู่เนี่ยฮะประมาณสักร้อยหกสิบหลาถึงกรีน ขณะที่เดียวกันนะครับ ลูกแรกที่ตีไปที่บอกพุ่งต่ำๆกว่านู่นครับ อยู่ตรงนู้นประมาณสักร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบห้าหลาเท่านั้นเอง นี่คือช็อตที่สองของลูกสองลูกเหลือง ผมเรียกลูกเหลืองแล้วกัน ลองดูว่าตีด้วยเหล็กครับ เหล็กแปดแล้วกันนะ จะเป็นยังไงบ้างกับการตีฟิลขึ้นกรีนครับ โอเคนะ มันก็ on แหละ แต่ว่าผมว่า ระยะมันเหมือนหายไปเหมือนกัน เพราะว่าโดนก็ดีค่อนข้าง clean ออกแนว clean จัดเลยเมื่อกี้ แต่ว่าลูกลอยไปตกแค่กลางกรีน ธงอยู่ลอนบน หายไปประมาณสักเกือบเกือบสิบหลาได้ครับ ลองดูลูกสีขาวบ้าง หนึ่งร้อยห้าสิบหลาถ้วน เพราะฉะนั้นหนึ่งเบอร์ครับ จากแปดเป็นเก้าแล้ว ผมคิดว่าหลุมนี้ เอ้ย ลูกนี้เนี่ยน่าจะ มีผลต่อการเล่น ไม่เท่าลูกสีเหลืองนะ ระยะน่าจะหายไม่เยอะครับ ตรงธงมากเลยนะ ตรงธงมากจริงๆ นี่กล้องวิ่งตามมาดูได้ไหมฮะ วิ่งตามมาดูนิดนึง <laughs> แต่ว่าระยะก็ยังสั้นอยู่นิดนึง contact ลูกไม่ดีเท่าลูกเมื่อกี้ ผมว่าลูกบนกรีนอยู่พอๆกัน feeling ใกล้เคียงปกตินะ แต่ลูกลอยไปอาจจะเป็นเพราะ contact ไม่ดีครับ ลูกสั้นกันต่อ ผมคิดว่านะครับ ก็คือ ระยะที่เราตียังไงมา on อยู่แล้วแหละ ถ้าเกิดเราตีตรงกรีน แต่แค่ performance ของลูกกอล์ฟ สีสีเหลืองฝั่งนู้น สีขาวฝั่งนี้เนี่ย แตกต่างกันนิดนึง ความรู้สึกจริงๆเลยตีมาแค่สองช็อต ช็อต drive เนี่ยเห็นชัดมากๆว่าลูกพุ่งฉีดออกไป แล้วก็การความเร็วของการตกอ่ะ จุดตกอ่ะ ไม่เท่ากัน ลูกเก่าร่วงลงเร็วมากครับ ลูกอันนี้ยังพอใกล้เคียงกับลูกใหม่อยู่บ้าง แต่ว่าก็ยังความแตกต่างนะ แต่เรื่องของเหล็กที่ตีออกมาเนี่ย feeling ค่อนข้างโอเค ไม่แตกต่างอะไร แต่ performance ต่างกับความเป็นจริงค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นผมว่าคนที่ไม่มีทางเลือกต้องมาซื้อลูกในสนามกอล์ฟพยายามครับ พยายามเลือกลูกที่นอกจากรุ่นที่ตัวเองใช้ยี่ห้อที่ตัวเองใช้แล้วพยายามเลือกคุณภาพของลูกที่ใกล้เคียง กับความเป็นจริง หรือว่าลูกจริง ลูกตีลูกใหม่เนี่ยให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ คุณน่าจะมีผลต่อเกมการเล่นของลูกเก่าพวกนี้ได้น้อยลงแน่นอนครับ